ทุกคนเคยเป็นกันไหมครับ ตื่นเช้ามามีงานกองเต็มโต๊ะ แต่พอหมดวันกลับรู้สึกว่าทำไมงานมันไม่คืบหน้าเลย ทั้งที่เราก็นั่งทำมาทั้งวัน หรือบางทีวางแผนไว้สวยหรูว่าจะทำงานนี้ งานนั้น แต่สุดท้ายกลายเป็นเลื่อนไปวันพรุ่งนี้ แล้วก็พรุ่งนี้อีก สุดท้ายงานก็ค้าง บานเป็นหนี้งานก้อนโต วันนี้ผมเลยอยากมาแชร์วิธีฉลาดทำงานไว จัดการเวลาและชีวิตให้มีประสิทธิภาพ แบบที่ทำแล้วเห็นผลจริง ๆ และช่วยให้เราเลิกเป็นทาสของการผัดวันประกันพรุ่งได้สักที เอาล่ะครับ เรื่องนี้จริง ๆ ไม่ได้ยากนะ แต่หลายคนติดอยู่ตรงที่รู้แต่ไม่ทำ พอไม่ทำงานมันก็วนลูปไม่เสร็จอยู่ดี เรามาเริ่มจากสิ่งแรกสุดเลย 1. กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เวลาพูดถึงทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ หลายคนจะนึกถึงเทคนิค productivity ต่างๆ แต่ถ้าเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน มันก็เหมือนขับรถทั้งวัน แต่ไม่รู้จะไปไหนครับ ผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองว่า จริง ๆ แล้วเรากำลังทำงานนี้ไปเพื่ออะไร เช่น ถ้าเป็นฟรีแลนซ์อาจจะมีเป้าหมายว่าปิดโปรเจกต์นี้ภายใน 2 อาทิตย์ เพื่อรับงานใหม่ได้ทัน หรือถ้าเป็นพนักงานประจำอาจจะตั้งเป้าว่า ส่งงานก่อน deadline 2 วัน เพื่อมีเวลาตรวจทาน พอเป้าหมายมันชัด งานจะไม่ใช่แค่งานที่ทำให้เสร็จแต่จะกลายเป็นงานที่ทำเพื่อตอบโจทย์ชีวิตเรา 2. ทำแผนงานอย่างละเอียด พอมีเป้าหมายแล้วสิ่งที่หลายคนพลาดคือการคิดว่า โอเค ฉันรู้แล้วว่าจะทำอะไร แล้วก็ลงมือแบบมั่วๆครับ สุดท้ายก็ไปไม่ถึงเป้าหมาย ตรงนี้สำคัญมากให้ลองเขียนแผนออกมาเป็น list เลย เช่น วันนี้จะทำอะไร พรุ่งนี้จะทำอะไร ยิ่งแผนชัดเราจะยิ่งเห็นเส้นทางที่ต้องเดิน 3. แบ่งงานใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็ก ผมเชื่อว่าหลายคนมีปัญหากับงานใหญ่ แค่เห็นก็เหนื่อยแล้ว เช่น เขียนรายงาน 50 หน้า หรือเตรียม present ใหญ่ต่อหน้าลูกค้า วิธีแก้ง่ายมากครับ ซอยงานใหญ่ให้เล็กลง เช่น จากเขียนรายงาน 50 หน้า ให้กลายเป็นวันนี้เขียนแค่บทนำสองหน้า หรือวันนี้เก็บข้อมูลเฉพาะหัวข้อแรก พอเราทำทีละชิ้นเล็กๆ ความรู้สึกมันจะเหมือนผ่านด่านเล็กๆ ได้เรื่อยๆ สุดท้ายงานใหญ่ก็เสร็จเอง 5. จัดลำดับความสำคัญ กฎ 20-80 หลายคนเสียเวลาทั้งวันกับงานยิบย่อย จนไม่ได้แตะงานหลักเลย นี่คือปัญหาคลาสสิกเลยครับ การทำงานให้ไวจริง ๆ ต้องรู้จักจัดลำดับความสำคัญ จำกฎนี้ไว้นะครับ 20%ของงานที่สำคัญที่สุดจะสร้างผลลัพธ์ได้ 80%แปลว่าแทนที่จะทำทุกอย่างพร้อมกัน ให้ถามตัวเองว่า งานไหนที่ถ้าทำเสร็จแล้วจะทำให้งานอื่นง่ายขึ้น หรือไม่ต้องทำเลย นั่นแหละคือสิ่งที่ควรทำก่อน 6. พัฒนาทักษะที่จำเป็น บางครั้งเราไม่ได้ช้าเพราะขี้เกียจ แต่ช้าเพราะขาดทักษะ เช่น คนพิมพ์ช้าทำงานเอกสารก็จะเสียเวลาเยอะ คนไม่ชำนาญ Excel ก็จะติดอยู่กับไฟล์เดียวทั้งวัน ดังนั้นอีกวิธีที่เราจะทำให้เราทำงานไวขึ้นคือ Up skill ครับ อาจจะเรียนรู้โปรแกรมใหม่ๆ เทคนิคการจัดการเวลา หรือแม้แต่การฝึกสมาธิให้โฟกัสดีขึ้น ยิ่งทักษะเยอะ งานก็ยิ่งเสร็จไว 7. ดูแลสุขภาพกายและใจ อันนี้หลายคนมองข้าม แต่สำคัญสุดๆ ต่อการทำงานเลยนะครับ ถ้าร่างกายเราเพลีย ใจเราเครียด ต่อให้มีเทคนิคจัดการงานเทพแค่ไหนก็ไปไม่ไหวอยู่ดี นอนให้พอ กินอาหารที่ดีต่อสมอง ออกกำลังเบาๆ และหากิจกรรมที่ช่วย reset จิตใจ เช่น เดินเล่น ฟังเพลง หรือแม้แต่นั่งสมาธิ พอสุขภาพกายใจพร้อม พลังงานเราจะไม่หมดกลางทาง จริงๆ ทั้งหมดที่เล่ามานี่ มันคือการสร้างระบบชีวิตที่ช่วยให้เราทำงานได้ไวขึ้น ไม่ใช่ใช้แรงเยอะๆ ในวันเดียว แต่เป็นการวางโครงให้ชีวิตไหลลื่นทำงานได้โดยไม่ต้องฝืน ซึ่งถ้าเพื่อนๆ ฟังถึงตรงนี้แล้ว ลองย้อนคิดนะครับว่า ตัวเองตอนนี้ติดอยู่ตรงจุดไหน บางคนเป้าหมายไม่ชัด บางคนมีเป้าหมายแต่ไม่มีแผน บางคนติดนิสัยผัดวัน บางคนลำดับงานผิด หรือบางคนอาจแค่ร่างกายล้าเกินไปจนทำอะไรไม่ออก เมื่อกี้เราคุยกันถึงเป้าหมาย แผนงาน การแบ่งงาน การลำดับความสำคัญ และการดูแลตัวเองไปแล้วนะครับ แต่ยังมีอีกประเด็นที่โคตรสำคัญเลย คือทำไมเรารู้หมดแล้ว แต่ยังไม่ทำ ผมว่าทุกคนเคยเจอ เรารู้ว่าต้องเริ่มเขียนรายงาน แต่ก็นั่งเลื่อนมือถือไปเรื่อยๆ รู้ว่าควรออกกำลังกาย แต่ก็หาข้ออ้างว่าฝนตก ร้อนเกิน หรือไม่มีเวลา นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่าการผัดวันประกันพรุ่ง 7. เข้าใจกลไกของสมองเวลาผัดวัน จริง ๆ สมองเรามันไม่ได้เกลียดงานหรอกครับ แต่มันเกลียดความรู้สึกไม่สบายใจที่มากับงานใหญ่ ๆ หรือยากๆ สมองเลยเลือกเส้นทางง่ายกว่า เช่น เปิด YouTube เล่นเกมแทน เพราะมันได้รางวัลเร็วกว่า ดังนั้นวิธีแก้ไม่ใช่การด่าตัวเองว่าขี้เกียจ แต่คือการหาวิธีทำให้งานนั้นดูง่ายขึ้น หรือเริ่มได้ทันที 8. เทคนิค 2 นาที 2 minute rule ถ้างานมันดูใหญ่จนไม่อยากเริ่ม ลองบอกตัวเองว่า โอเค งั้นฉันจะทำแค่ 2 นาที เช่น เขียนรายงานแค่เปิดไฟล์แล้วพิมพ์หัวข้อไว้ หรือเก็บห้องแค่หยิบเสื้อผ้ากองเดียวไปซัก เชื่อไหมครับ พอเราเริ่มทำจริง ๆ แค่ 2 นาที สมองจะติดลมเอง แล้วเราจะทำต่อไปโดยไม่รู้ตัว เพราะความยากมันอยู่ที่เริ่มนี่แหละ ไม่ใช่ตอนทำ 9. เทคนิคตั้งเวลา Pomodoro เทคนิค อีกวิธีที่ใช้ได้ผลคือตั้งเวลาเป็นช่วงสั้นๆ เช่น 25 นาทีทำงานเต็มที่บวก 5 นาทีพัก พอครบ 4 รอบค่อยพักยาว วิธีนี้ช่วยให้เรารู้สึกว่างานมันไม่ใช่ก้อนใหญ่ที่ต้องทำทีเดียว แต่เป็นก้อนเล็กๆ ที่จัดการได้ และการมีเวลาพักเป็นตัวหลอกสมองว่า เอาหน่อยสิ เดี๋ยวก็ได้พักแล้วทำให้โฟกัสง่ายขึ้นเยอะเลยครับ 10. ใช้พลัง deadline และการบีบตัวเอง เอาจริง ๆ เลยนะครับ บางทีเราทำงานไวสุดๆ ตอนใกล้ส่ง ไม่ใช่เพราะเราขยันจู่ๆ แต่เพราะแรงกดดันจาก deadline ถ้าอยากทำงานไวตั้งแต่แรก เราต้องสร้าง deadline ปลอมให้ตัวเอง เช่น ตั้งเป้าว่าจะส่งงานให้เพื่อนเช็คก่อนจริง 2 วัน หรือบอกใครสักคนว่าเดี๋ยวฉันจะส่งให้ภายในวันนี้นะ พอเราพูดออกไปแล้วมันเหมือนสร้างแรงบังคับให้ต้องทำจริง 11. ลดสิ่งรบกวนให้เหลือน้อยที่สุด บางทีเราไม่ใช่ผัดวันหรอก แต่เรามีสิ่งรบกวนรอบข้างเยอะเกิน มือถือแจ้งเตือนตลอด เปิด Facebook ไว้ตลอด หรือโต๊ะทำงานรกจนไม่อยากนั่ง ผมแนะนำง่ายๆเลยนะครับ ปิดแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น เก็บโต๊ะให้สะอาด แล้วลองหาสถานที่ที่เราทำงานแล้วโฟกัสได้ เช่น ร้านกาแฟเงียบๆ หรือมุมเล็กๆที่บ้านที่ไม่มีใครกวน 12. ใช้รางวัลมาจูงใจตัวเอง คนเราทำอะไรได้ดีขึ้นถ้ามีรางวัลรออยู่จริงไหมครับ เช่น ถ้าทำเสร็จหนึ่งงานจะให้ตัวเองดูซีรีส์หนึ่งตอน กินขนมที่ชอบ หรือออกไปเดินเล่นสบายๆ มันเหมือนเป็นข้อตกลงกับตัวเองว่า ถ้าฉันทำเสร็จ ฉันจะได้สิ่งนี้ ทำให้สมองรู้สึกว่างานไม่ได้เป็นภาระอย่างเดียว แต่เป็นสะพานไปหาสิ่งดีๆ ด้วย 13. ค่อยๆ ปรับไม่ต้องเป๊ะตั้งแต่แรก บางคนอยากเปลี่ยนชีวิตแบบสุดโต่ง เช่น ตั้งกฎตื่นตี 5ทุกวัน ทำงานเต็ม 12 ชั่วโมง บอกเลยว่าอยู่ได้ไม่เกิน 3 วันก็กลับไปเหมือนเดิม สิ่งที่ยั่งยืนจริง ๆ คือการปรับทีละนิด เช่น จากที่เคยเลื่อนเริ่มงานไปบ่าย3ลองเริ่มก่อนสักเที่ยง จากที่เคยทำงานวันละชั่วโมง ลองเพิ่มเป็นชั่วโมงครึ่ง ค่อยๆ เพิ่มทีละก้าว พอทำจนชิน มันจะกลายเป็นนิสัยจริง ๆ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าใครกำลังติดอยู่กับการผัดวัน ลองหยิบวิธีเหล่านี้ไปใช้ดู ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกข้อ เอาแค่ข้อเดียวที่รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองที่สุด แล้วลองเริ่มเลยวันนี้ แต่เดี๋ยวก่อน มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือ ต่อให้เราจัดการเวลาได้ดีแค่ไหน แต่ถ้าเราเลือกทำงานผิด หรือเอาเวลาไปลงกับสิ่งที่ไม่ใช่ งานก็ไม่พาเราไปถึงจุดที่อยากไปอยู่ดี
เมื่อกี้เราคุยกันถึงวิธีเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกเลยว่าแค่ทำงานไวหรือแค่เลิกผัดวันอย่างเดียว มันยังไม่พอ สิ่งที่สำคัญพอๆกันก็คือ เราจะเลือกทำงานแบบไหน เพราะสุดท้ายแล้วการทำงานให้ไวมันไม่ได้การันตีว่าเราจะเดินไปถูกทางเสมอไป บางคนทำงานไวมาก แต่พอทำเสร็จแล้วมารู้ทีหลังว่า อ้าว งานนี้มันไม่ได้พาเราไปสู่เป้าหมายที่อยากได้จริง ๆ กลายเป็นเหมือนวิ่งเร็วแต่ไปผิดทาง 14. งานสำคัญจริง ๆ versus งานแค่ดูยุ่ง เคยไหมครับ วันหนึ่งทั้งวันเรารู้สึกว่าตัวเองยุ่งตลอดเวลา แต่พอถึงเย็นกลับรู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรที่สำคัญเลย นี่แหละครับ กับดักของการยุ่งแบบไร้ค่า งานที่มีค่าคืองานที่พาเราเข้าใกล้เป้าหมายจริง ๆ เช่น ถ้าเราอยากพัฒนาธุรกิจ การหาลูกค้าใหม่อาจสำคัญกว่าการจัดตาราง Excel ให้สวยเป๊ะ ดังนั้นเวลามีงานเข้ามาให้ถามตัวเองง่าย ๆ งานนี้มันพาฉันไปใกล้เป้าหมายจริงๆไหมทำไมก็อาจตัดทิ้งหรือมอบหมายให้คนอื่นทำแทนได้เลย
15. เลือกโฟกัสกับงานที่สร้างคุณค่า เรามีเวลาและพลังงานจำกัดครับ จะให้ทุ่มกับทุกเรื่องเท่ากันไม่ได้ สิ่งที่ควรทำคือเลือกโฟกัสงานที่สร้างคุณค่าได้มากที่สุด ผมชอบคิดแบบนี้ครับ อะไรคือสิ่งที่ถ้าฉันทำได้ดีจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นในระยะยาว เช่น พัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จะทำให้เราทำงานเร็วขึ้น หรือสร้างระบบที่ช่วยลดงานจุกจิกในอนาคต นี่แหละครับ คือการลงทุนเวลาที่ฉลาดจริง ๆ 16. กล้าพูดคำว่าไม่ หลายครั้งเรายุ่งไม่ใช่เพราะงานเราเยอะ แต่เพราะเราไม่กล้าปฏิเสธงานที่ไม่สำคัญเลยครับ กลัวคนอื่นไม่พอใจ กลัวถูกมองว่าไม่ช่วยเหลือ แต่ลองคิดดูนะ ถ้าเรารับทุกอย่าง สุดท้ายเราก็ไม่มีเวลาทำสิ่งที่สำคัญกับตัวเองจริง ๆ การกล้าพูดคำว่าไม่กับงานบางอย่าง ไม่ได้แปลว่าเราขี้เกียจ แต่มันแปลว่าเรารู้จักรักษาเวลาและพลังงานไปใช้กับสิ่งที่มีค่ากว่า เอาละครับ สรุปภาพรวมวันนี้ ถ้าอยากทำงานไว จัดการเวลาและชีวิตได้ดีขึ้น ให้จำ3คีย์หลักนี้ไว้เลยนะ 1. ชัดเจนกับเป้าหมาย งานทุกงานควรตอบโจทย์เป้าหมายใหญ่ของเรา 2. มีระบบและลงมือจริง ไม่ใช่รู้แต่ไม่ทำ ใช้เทคนิคแบ่งงานเล็ก ตั้งเวลา จัดลำดับความสำคัญ 3. โฟกัสที่ใช่ ตัดสิ่งที่เกิน ไม่ใช่ทำทุกอย่าง แต่เลือกทำสิ่งที่สร้างผลลัพธ์จริง ๆ ให้ชีวิต สุดท้ายอย่าลืมนะครับว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ การดูแลสุขภาพกาย ใจ และให้รางวัลกับตัวเองบ้าง มันคือสิ่งที่จะทำให้เราทำงานไวและทำงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่พุ่งสุดแรงในวันสองวันแล้วหมดไฟไปเลย โอเคครับเพื่อนๆ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ หวังว่าจะได้ไอเดียและแรงบันดาลใจกลับไปนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Many Stories ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ที่เราจะยังคงเล่าเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยให้ชีวิตของเรามีคุณค่ามากขึ้น และจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ